เปิดประวัติแพทริค SPD สุภาพบุรุษเรียกพ่อ สุภาพบุรุษเรียกพ่อ นี่แหละวาสนาของเบส แห่ชื่นชมสุภาพบุรุษเรียกพ่อ เปิดประวัติแพทริค SPD ว่าที่แฟนใหม่เบสรักวนีทำแบบนี้ก่อนว่าดาราสาวขึ้นรถ เรียกว่ากำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในหน้าข่าวบันเทิงสำหรับยูทูบเบอร์หนุ่มแพทริกปวริศหรือแพทริค SPD เมื่อแฟนๆได้จับคู่จิ้นกับสาวเบสรักวนียูทูบเบอร์และนักแสดง ลูกสาวคนสวยของอดีตนักมวยชื่อดังสมรักคำสิงห์หลังทั้งคู่ได้ทำคอนเทนต์ร่วมกันด้วยความน่ารักและเคมีที่เข้ากันทำให้หลายคนต่างลุ้นในความสัมพันธ์ของพวกเขา วันนี้จึงขออาสาพาไปส่องประวัติแพทริค SPD ยูทูบเบอร์หนุ่มหล่อคนนี้กัน แพทริกปวริศกิจรือนันท์หรือที่ใครหลายคนรู้จักกันในนามแพทริค SPD ปัจจุบันเขาอายุ ยี่สิบห้า ปี แพทริกเป็นเพื่อนสนิทกับสไปซ์ SPD และคิวเทโอป้า ครอบครัวของเขามีโรงงานทำรองเท้า ซึ่งเป็นธุรกิจส่งออกรองเท้าที่มีชื่อเสียง ทำให้เขาได้รับฉายาว่าแพทริกลูกเจ้าสัว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อพอรวยตัวจริงเสียงจริงเลยทีเดียว ด้วยคาแรคเตอร์ของหนุ่มแพทริกที่เป็นคนสนุกสนานมีเสน่ห์เป็นตัวของตัวเอง และเขายังเป็นคนสบายๆ เมื่ออยู่กับเพื่อนก็มักจะเฮฮายิ้มง่ายหัวเราะเก่ง และปัจจุบันแพทริค SPD ยังเป็นยูทูบเบอร์แบบเต็มตัวและมีชื่อช่องว่า The One You Know มีผู้ติดตามมากถึง สองจุดแปดหก แสนคน ถือว่าเขาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ซึ่งคอนเทนต์ในช่องส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องรถและไลฟ์สไตล์ต่างๆของเขา ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ดูได้แบบเพลินๆ เหมาะกับคนที่ชื่นชอบพวกรถหรูและไลฟ์สไตล์การเที่ยว รวมถึงเรื่องสาวสวย นับเป็นอีกช่อง YouTube ที่สนุกครบรสจริงๆ เมื่อไม่นานมานี้ชื่อของ แพทริค SPD กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ หลังจากได้ชวนสาวเบสรักวนีมาออกในช่อง YouTube และได้ตั้งชื่อคลิปว่า ผมไม่ได้กินข้าวกับผู้หญิงในฝัน โดยในคลิปทั้งสองคนก็มีการพูดคุยหยอกล้อกัน บอกเลยว่าดูไปอมยิ้มไปแน่นอน เพราะพวกเขามีเคมีที่เข้ากันมาก ต่อมาทั้งคู่ก็ได้ไปโผล่ในช่องทางโซเชียลของกันและกัน จนหลายคนจับตามองว่าทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่หรือคบหากันอยู่หรือไม่ งานนี้ทำเอาแฟนคลับของทั้งสองต่างส่งแรงเชียร์ยกใหญ่ ล่าสุด สิบสอง ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก แม่อ้อยเสาวนีคุณแม่ของสาวเบส ยังได้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวหลังมีข่าวสมรักคำสิงห์ทำอนาจารเด็กอายุ สิบเจ็ด ปี ว่าตอนนี้สาวเบสกำลังใจยังดีมาก พร้อมกับลงรูปแพทริค SPD ขับเบนซ์มารับเบสรักวนีกลางกองถ่ายและได้พาไปกินข้าว ซึ่งสาวเบสก็ออกอาการเขินเอามือปิดหน้า จากนั้นแพทริกก็ว่าขออนุญาตคุณแม่พาเบสไปกินข้าว ส่วนแม่อ้อยก็ขอบคุณแพทริกเช่นกันที่มาให้กำลังใจเบส